สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พัน:สัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรม และวัฒนธรรม ซึ่งเผยแผ่โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง เข้าพรรษา เข้าถึงสาระชีวิต ท่านผู้ฟังครับ วันเข้าพรรษา แม้โดยพุทธบัญญัติจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ภิกษุสงฆ์โดยตรง แต่ชาวพุทธก็มักถือเป็นวันอธิษฐานจิต งดเว้นการดื่มสุราเมรัย การเที่ยวเตะ การใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเหลวไหลเป็นต้น แล้วหันมาเคร่งครัด กวดขันตนเองโดยการให้ทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม การปฏิบัติดังกล่าวนอกจากเป็นผลดีต่อสุขภาพ ครอบครัวและเศรษฐกิจแล้ว ยังเป็นทางให้เข้าถึงสาระของชีวิตอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับ ผู้รู้กล่าวไว้ว่า มนุษย์มีความต้องการสองระดับ คือ ความต้องการของชีวิต และความต้องการของบุคคล มนุษย์ในฐานะสิ่งมีชีวิตนั้น มีความต้องการไม่มาก เช่น อาหารการกิน ชีวิต ต้องการกินเพียงแค่กำจัดความหิว มีปริมาณและคุณภาพที่ให้สารอาหารเพียงพอต่อการดำรงชีวิตอยู่ได้เท่านั้น แม้จะกินให้ดีไปกว่านี้ มากไปกว่านี้สักเท่าไหร่ ก็หาเกิดประโยชน์ต่อชีวิตอีกไม่ แต่มนุษย์ ในฐานะเป็นบุคคล มักมีการกินที่เกินเลยไปกว่านั้น เช่น กินเอาเกียรติ กินสนองความอยาก กินเพื่อพยุงฐานะทางสังคมเป็นต้น ความต้องการด้านอื่นๆก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ดังนั้น ถ้าเราคำนึงถึงชีวิตในฐานะของบุคคลอย่างเดียว ความอยาก จะไม่มีขอบเขต การแสวงหา จะไม่มีขอบเขต ความดิ้นรนและผิดหวังจะกระจายอยู่เต็มพื้นที่ส่วนใหญ่ของชีวิต หาความสุขแท้จริงได้ยาก แต่เมื่อเข้าใจตัวเองในฐานะของชีวิตจนรู้ว่าชีวิตคืออะไรแล้ว ก็จะกำหนดความต้องการที่ถูกต้องได้ กำหนดเป้าหมายและ วิธีดำเนินการได้ชัดเจนขึ้น ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ แม้จะเป็นปุถุชนคนมีกิเลส ต้องมีกิจกรรมเพื่อสนองตอบความต้องการในฐานะของบุคคล แต่ก็ต้องมีเวลานึกถึงตัวเองในฐานะของชีวิตด้วย เพราะเป็นตัวสาระ โอกาสและกิจกรรมในห้วงเข้าพรรษา เป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้เข้าถึงสาระของชีวิตดังกล่าวได้ ผมผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ